ดาวความคิด ดาวความฝัน ใครคนไหนจะเก่งกว่าใครในดาวคอมพิวเตอร์
น้องวินคะ พี่เห็นว่าเด็กสมัยนี้สนใจเรียนทางด้านคอมพิวเตอร์กันมากขึ้น เอ๊ะ แล้วอย่างนี้จะเกิดปัญหาแรงงานทางด้านนี้มากเกินไปหรือเปล่าคะ
คงไม่นะครับ เห็นว่าตลาดยังต้องการแรงงานทางด้านนี้อีกมาก
ดาวเป็นแสนเป็น
ความต้องการโปรแกรมเมอร์ที่ดีเนี่ยอาจจะแตกต่างจากปัจจุบัน นอกจากจะมีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์และโปรแกรมได้ดีแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีความรู้ในเรื่องของวิชาการการประยุกต์ อย่างสมมติว่าถ้าจะประยุกต์ในเรื่องการแพทย์ก็ต้องมีความรู้ในเรื่องการแพทย์เล็กน้อย หรือว่าถ้าจะเป็นเรื่องของอีคอมเมิร์ซก็อาจจะต้องมีความรู้ในเรื่องของเชิงพาณิชย์บ้าง อันนี้ก็คงจะเป็นลักษณะของความต้องการของตลาดของโปรแกรมเมอร์หรือคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องคอมพิวเตอร์ต่อไปในอนาคต
ดาวความฝัน
เพราะฉะนั้นคนที่เรียนมาทางด้านนี้เนี่ยผมน่าจะมีงานทำแน่
สนับสนุนโดย
ใครคนไหนจะเก่งกว่าใครในดาวคอมพิวเตอร์
สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี